สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเฟย์คนสวยอีกแล้วนะคะ ในวิชานาฏศิลป์นะคะ เรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองนะคะ วันนี้อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โอเค แหม วันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะคะ ประเดิม EP แรกของภาคเรียนที่ 2 นะคะ ของภาคเรียนที่ 2 ไปดูกันต่อเลยค่ะ เมื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะคะอ่ะเราไปดูหัวข้อแรกกันก่อนนั่นก็คือสาระสำคัญนะคะ สาระสำคัญสำหรับเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะ ที่พร้อมเพรียงกันจะทำให้การแสดงนั้นๆ เป็นระเบียบและดูสวยงามมากขึ้น เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจับจังหวะให้ถูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนว่าจังหวะพื้นบ้านเนี่ยของเราวันนี้เป็นจังหวะอะไร ไปดูกัน จังหวะพื้นบ้านของเราวันนี้จะเป็นจังหวะอะไรนะ จังหวะเซิงกระติบข้าว พอพูดถึงจังหวะเซิงกระติบข้าวนักเรียน ขึ้นต้นว่าเซิง เป็นการแสดงพื้นเมืองภาคอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเอง ขึ้นต้นว่าเซิงมีอยู่ภาคเดียวคือภาคอีสาน แต่ถ้าเมื่อใดขึ้นต้นว่าฟ้อน ต้องระวัง ฟ้อนต้องระวัง มันอาจจะอยู่ภาคเหนือ หรือมันอาจจะอยู่ภาคอีสานก็ได้ ก็เป็นได้ โอเค ก่อนที่จะไปดูนางแบบเขาสาธิตให้ดูเนี่ยว่าจังหวะพื้นเมือง จังหวะเซิงกระติบข้าวเป็นยังไง นักเรียนเรามาท่องจังหวะเซิงกันก่อน จังหวะเซิงของเรามีสองคำที่ต้องท่องคือคำว่าปะกับคำว่าเท่ง มีสองคำคำว่าปะกับคำว่าเท่ง ท่องแบบนี้ คุณครูท่องให้ฟังก่อน และนักเรียนท่องตามคุณครูนะคะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะไหนลองท่อง ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะยากไหม อีกรอบหนึ่งปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะทีนี้เราใส่การปรบมือเข้าไปด้วยโอเค1 2 3ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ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  นี่ยากไหมล่ะ ยากสักขนลุกไปหมดเลยไม่ยากเลยนะไม่ยากเลย อ่ะทีนี้เราไปดูนางแบบก็สาธิตกันเราไปดูนางแบบก็สาธิต ไป ดู อ้าวจบไปแล้วจบไปแล้วเป็นไง สวยไหมล่ะกับการ สาธิตการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ เสริงนะคะเป็นจังหวะพื้นบ้านของภาคอีสานนั่นเองอ่ะเราไปดูต่อกันเลยนะ ต่อไป แผนภาพสรุป แผนภาพสรุป เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าการเคลื่อนไหว ประกอบจังหวะพื้นเมืองมันหมายความว่าการเคลื่อนไหวกริยาท่าทางต่างๆนะคะตามจังหวะเพลงตามจังหวะดนตรี เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงกัน เมื่อเกิดความพร้อมเพรียงกันก็จะเกิดความสวยงามขึ้นในการแสดงนั้นๆโอเคไปดูจังหวะแรกเมื่อกี้เลยนะคะที่คุณครูได้สาธิตไปนั่นคือจังหวะเสริงกระติบข้าวนี่จังหวะของมันก็จะเป็นปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ เหมือนตอนแรกที่คุณครูได้สอนไปนะคะ จังหวะเซิ้งกระติบข้าวเป็นจังหวะพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคุณครูบอกไปแล้วนะตรงนี้แต่ข้างบนนี่บอกแล้วมีคำว่าฟ้อนให้ระวัง มีคำว่าฟ้อนให้ระวังอาจอยู่ภาคเหนือหรือภาคอีสานก็เป็นได้นะอ่ะจังหวะฟ้อนเงี้ยวจังหวะฟ้อนเงี้ยวเป็นจังหวะการฟ้อนของชาวไทยใหญ่ ขึ้นชื่อว่าไทยใหญ่ภาคอะไร ภาคเหนือแน่นอน แต่งกายเลียนแบบชาวเขา ชาวเขาอยู่ภาคไหนชาวเขาอะภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ภาคเหนือ ทีนี้ก็มีแถมเครื่องดนตรีมาด้วยเมาส์ชนะอีกแล้ว เครื่องดนตรีก็จะมีกลองฉาบมง3ชิ้นเท่านั้นนะจ๊ะ3ชิ้นเท่านั้น นี่มาดูจังหวะฟ้อนเงี้ยวกันจังหวะฟ้อนเงี้ยวฟ้อนเงี้ยวเนี่ยมันจะมีเนื้อร้องมันจะร้องว่า ขออวยชัยพุทธิไกช่วยคำใช่ไหม แล้วตอนท้ายเพลงเนี่ยมันก็จะเป็นมงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ่มมงฉันจำได้ นี่ขนาดเรียนตอนป.4 เหมือนกันนะยังจำได้เลยอ่ะ ความจำดีนะเนี่ย มงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ่มมง อันนี้เป็นของจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะแต่ถ้าเป็นจังหวะเซิร์งกระติบข้าวปะเทงปะเทงปะเทงปะแบบนี้อ่ะ เราไปถึงช่วงสุดท้ายของเรากันแล้วนั่นก็คือ กิจกรรมชวนสนุกจ้าแม่จ๋ามาแล้ว กิจกรรมชวนสนุกของเราวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียน อัดคลิป ฟังให้ดี อัด คลิป การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าวเหมือนที่คุณครูสาธิตไป แต่ ให้เป็นตามความคิดของนักเรียนคุณครูให้อิสระ นักเรียนจะประกอบท่าทางอย่างไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เข้าจังหวะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ถ้าไม่เปิดเพลงก็ให้นักเรียนท่องมาปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะนี่แบบนี้ก็ได้ อัดคลิปมาคนละ1คลิปส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะไลน์ของคุณครู มีทุกคน ถ้าจะบอกก็ไม่มีเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีนอกจากไลน์ใหม่หรือว่าทำไลน์คุณครูหายหรือว่าลบ คุณครูออกจากเพื่อน บังอาจลบฉัน ทีนี้วิธีการอัดคลิป แรกเริ่มวิธีขั้นตอนแรกเลยเมื่อกดอัดคลิปนักเรียนจะต้องทำการทักทายก่อนนั่นคือการสวัสดีค่ะ เมื่อสวัสดีเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนแนะนำตัวดิฉันกระผมเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่วันนี้ ดิฉัน จะมาอัดคลิปการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าวเมื่อพูดเสร็จนักเรียนก็เปิดเพลงหรือทำท่าหรือทำพูดออกมาก็ได้ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ แบบนี้ก็ได้เมื่อจบแล้วปุ๊บ นักเรียนก็ต้องพูด คำลานั่นก็คือ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ไหว้ เมื่อนักเรียนไหว้ก็เป็นอันจบคลิปแล้วก็กดส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูเมื่อกดส่งแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่และก็ชั้นมาด้วยนะจ๊ะบางคนก็พูดเหมือนแมงหวี่มันตีกัน กลัวอะไรพูดให้มันดังๆชัดเจนหน่อยทีอยู่โรงเรียนน่ะเล่นกันเสียงดังทีอัดคลิปทำเป็นอาย ที่อัด TikTok ไม่เห็นอายบ้างล่ะ แหมฉันเห็นนะแต่ฉันไม่กดไลค์แค่นั้นเอง ที่อยู่ใน TikTok แล้วโอ้ เนี่ยเต้นได้โอ้โหอัดคลิปกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะทีอัดคลิปส่งครูเนี่ยทำเป็นเขินทำเป็นอายไม่ต้องมาเขินฉันหรอกฉันก็อัดเหมือนกันเลย TikTok น่ะไอ้ต๊อกต๊อกอะไรเนี่ย นะคะอย่าลืมนะคะอัดคลิปส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ นักเรียนถือว่าโชคดีนะคะได้เรียนนาฏศิลป์กับคุณครูเพราะว่าไม่มีใครบ้าเท่าครูแล้วแหละ <laughs> โอเคสัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรไปลุ้นเอาเองนะคะสำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนครูเฟย์คนสวยขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ